เปิดค่ะเปิดมาที่ประตูค่ะ
พี่แอฟเปิดปกติเลยค่ะ แจงรอข้างในก่อนนะคะ
มีนจะแป๊บนึง
แล้วเชิญแขกค่อยออกมา
เปิดแล้วค่ะ ดูดิคนหรือนางฟ้าเดินผ่านกล้อง นางสาวหรือนางฟ้าคะ นางสาวหรือนางฟ้าคะเนี่ย <laughs> สวยมาก สวยมาก
จะเริ่มตอบแบบอัปเดตว่าแบบ มีครอบครัวไปไหนบ้างเพราะว่ามันจะเป็นช่วงปี69พอดี
จริง หน้าเด็กมาก จริงๆ เทปนี้ออนเมื่อไหร่คะแม่ถาม
1 กุมภาค่ะ
1 กุมภาจ้า ให้ดูแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะจ๊ะ
โอเคพร้อมค่ะ record ค่ะ นับค่ะ เทปหนึ่งค่ะ
ครบ3 คนหิมะตก
พร้อมค่ะ ห้า
แกอย่าแรงได้ปะ
ห้า สี่ สาม สอง
พี่ชมค่ะ พี่แอฟค่ะ พี่นุ